สำหรับคนใช้งาน VoiceOver นะครับ ใครเจอแบบนี้
การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ประกาศวันเลือกตั้ง
เอ๊ะ ช่วงนี้ก็มีซีเกม แล้วก็ใกล้เลือกตั้งด้วย การกีฬาแห่งประเทศไทย เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่ง
แปดการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ประกาศวันเลือกตั้ง
แต่จริงๆเขาเป็นกกต.จุดนะ เออ เดี๋ยว
เริ่มต้นตัวอักษร
อ่า นี่
กอไก่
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 ต่อเต่า
ตอเต่า เออ ตรงนี้คือ
จุด จุด
จุด อ๋อ กกต.แต่เขาอ่านเป็น
แปดการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ประกาศวันเลือกตั้ง
ใครที่อ่านข่าวสารในช่องทางต่างๆ แล้ว เออ มีการกีฬาแห่งประเทศไทย จะกำหนดวันเลือกตั้งประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ เอ๊ะ ต้องเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะ
ไฟหน้าจอรีลง
เออ เดี๋ยวนะ ใครที่เจออาการแบบนี้แล้วรู้สึกขัดอกขัดใจ
คน
เราอาจจะต้องมาใช้ เอ่อ การตั้งค่าการออกเสียงช่วยแล้ว เบื้องต้นนะครับ ผมจะแนะนำว่าเรามาปรับให้ถูกต้องกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาตัวย่อกกต.จุดเขาเป็นสิ่งที่ผิดครับ อืม
ไฟหน้าจอการตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
เรามาที่การตั้งค่าครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด การตั้ง
อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver หลังจากเข้ามาที่การตั้งค่าแล้ว หนึ่ง นิ้วปัดไปหาการช่วยการเข้าถึงครับ
Wi-Fi ไม่ได้เชื่อม Bluetooth Cellular Hotspot แบตเตอรี่ทั่วไปการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
พอเจอการช่วยการเข้าถึงแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
การช่วยการเข้าถึงหัวข้อ
อ่า เข้ามาแล้วไปหา VoiceOver นะครับ หรือจริงๆคุณไปที่อ่านและพูดก็ได้เนาะ คือจริงๆตั้งได้สองที่เลยอ่า
การช่วยการเข้าถึงการมองเห็นหัวข้อ Voice over เปิดปุ่ม
อ่า มาที่ VoiceOver นะครับ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Voice over ปุ่มสวิตช์เปิด
หลังจากนั้นนะครับก็
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าความเร็วปรับความเร็วการอ่านออกเสียงของเสียงปัจจุบัน
มาที่ในส่วนของ หัวข้อเสียงพูดนะครับ
เสียงพูดปุ่ม
อ่า พอเจอเสียงพูดแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
เสียงหลักหัวข้อ
แล้ว หนึ่ง นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอเมนูสุดท้ายครับ ก็คือ
การออกเสียงปุ่ม
การออกเสียงนะครับ เราจะมาเพิ่มการออกเสียงกันครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
สมาร์ทสมาร์ทปุ่ม
อ่า นี่คือคำเดิมนะครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกเพิ่มปุ่ม
เราก็ปัดซ้ายหรือปัดขวามาหาปุ่ม
สมาร์ทเพิ่มปุ่ม
เพิ่มนะครับ เจอปุ่มเพิ่มแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเพิ่มเลยครับผม
เพิ่ม คำช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรก
อ่า ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมทำเป็นกกต.จุด แต่ว่ามันจะเกิดปัญหากับบางที่ ก็ได้ปรึกษากับพี่โจเมืองนนท์ พี่โจเมืองนนท์บอกว่าให้พิมพ์แค่คำว่ากกต.ครับผม กไก่ กไก่ แล้วก็ตัวต่อเต่านะครับ
ดอเด็กกอไก่
อ่านี่ครับ
กอไก่
กไก่ตัวที่หนึ่ง
กอไก่
กไก่ตัวที่สอง
ต่อเต่า
แล้วก็ตัวต่อเต่านะครับ
ต่อเต่า
ให้พิมพ์กกต.เท่านี้ แล้วเราก็หนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดซ้ายปัดขวาหา
ปรับใช้กับแอปทั้งหมด ไม่สนเสียงทางภาษาพูดหรือป้อนข้อความที่ใช้แทนที่ตามคำบอกปุ่ม
อ่า นี่เดี๋ยวนะครับ
คำอ่านช่องป้อนข้อความ
เรามาที่คำอ่านนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่คำอ่าน
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วก็ ให้พิมพ์ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ มันถูกไหม ผมไปหาข้อมูลเขากกต.มาจากคำว่า
คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้พิมพ์คำว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งไป หรือคำที่คุณอยากให้กกต.อ่านว่าอะไรแล้วแต่คุณเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ปุ่ม
ป้อนข้อความพูดภาษาเสียงไม่สนใจคณะปรับใช้กับแอปทั้งหมดปุ่มสวิตช์เปิด
ปรับใช้กับแอปทั้งหมดเนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ถ้าให้ชัวร์ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ปิด แล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งกลับมาให้เปิด หลังจากนั้นกดย้อนกลับมาเลย
การออกเสียงปุ่มย้อนกลับ
ครับผม แล้วก็ลองไปหาข้อความที่มีคำว่ากกตดูอีกทีนึงอ่าเดี๋ยวนะครับ
แถบสลับไลน์ทำงานอยู่
เดี๋ยวนะครับ มาที่ไลน์อีกที
ลิงก์ ช่องข้อความรูปและวิดีกล้องปุ่มไฟล์แนบปุ่มคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศวันเลือกตั้ง
เนี่ยครับ จากการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะกลายเป็น
แปด คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศวันเลือกตั้ง
เราก็จะอ่านกกตเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือคำที่คุณต้องการให้เป็นด้วยการอ่านออกเสียงของ VoiceOver แล้วครับ เพราะช่วงนี้ใกล้การเลือกตั้ง ดังนั้นการการติดตามข่าวสารก็ต้องได้รับข้อมูลที่ถูกอย่าลืม
ไฟหน้าจอรีลง
แก้ให้ถูกด้วยนะครับ
แถบเลื่อนแนวตั้งยี่สิบหน้า
โอเค โอ้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม ความรู้จากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ